และนี่คือ signature หรือว่าตัวที่ขายดีที่สุดของทาง Street New Vintage สายขนมฟรีเบสไม่ลองไม่ได้แล้ว
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี อาจมีคำพูด ภาพเสียง และเนื้อหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกมึงทุกคนไม่ควรเลียนแบบ
กราบสวัสดีผมเฮียตวงจากช่อง YouTube Madam Vape วันนี้เนี่ยก็ได้เป็นเกียรติอีกแล้วที่จะได้ลองชิมสายขนมฟรีเบสอีกหนึ่งตัว ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มาจากแบรนด์ไทยใหม่ล่าสุดเลย นั่นก็คือแบรนด์ Street New Vintage ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเคยรีวิวตัวเฮียอะไรไปแล้ววะ What the fuck แต่ไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้า signature ของเขาเลย นั่นก็คือรสชาติเค้กฝอยทอง ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆเนี่ยมันส่งมาให้ผมเนี่ยนานมากแล้วล่ะ แต่เผอิญว่าทาง Street New Vintage เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนสติ๊กเกอร์นิดหน่อยนะ ซึ่งผมก็รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่า แม่งก็ไม่มาสักที ผมก็เลยบอกไปว่าถ้างั้นกูรีวิวตัวที่มึงส่งมาก็แล้วกัน โอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Street New Vintage นะที่ได้ส่งเจ้าตัวนี้มาให้กับทางเราได้รีวิวกัน เราลองไปดูแพ็กเกจและรูปร่างหน้าตาของมันกันก่อน มาแล้วเราก็มาดูรูปร่างแพ็กเกจนะของเจ้าเค้กฝอยทองของทาง Street New Vintage กัน ตัวนี้เนี่ยขวดที่ให้มาเนี่ยก็น่าจะเป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับผม ขวดเนี่ยเป็นขวดใสเลยแล้วก็ฝาดำนะ ด้านบนเนี่ยก็จะเขียนว่าเค้กฝอยทองนะครับผม แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็เป็นรูปเค้กเลย ด้านล่างถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นชื่อแบรนด์นะก็คือ Street New Vintage nic ที่ให้มาเนี่ยคือ หก มิลลิกรัม วี จี พี จี อยู่ที่ เจ็ดสิบ สามสิบ นะ คือสติ๊กเกอร์เนี่ยก็เรียบๆง่ายๆนะ อันเนี้ยผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นแพ็กเกจล่าสุดนะครับผม แพ็กเกจล่าสุดเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลย ซึ่งตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจที่ใช้ทำการขายณปัจจุบันนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนแรกอะมันจะให้ผมรอแพ็กเกจใหม่มัน แต่แม่งก็ไม่มาสักที ไม่รอแม่งและทำตัวนี้ไปเลยแล้วกัน What the fuck โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองไปชิมเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า มา แล้วเราก็ลองมาชิมเจ้าเค้กฝอยทองกัน ตอนแดกเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความหวานนะ ก็มีความหวานอย่างเดียวไม่มีเหี้ยอะไรเลย สีน้ำยาเขาเนี่ยก็จะออกเป็นใสๆนะ แล้วก็มีเหลืองขุ่นๆนิดหน่อยนั่นเอง ชิมกันเลยดีกว่า อืม อันดับแรกที่เจอเนี่ยก็จะเจอในส่วนของความหวานนะครับผมตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมีความหวานพอสมควรเลย จะออกเป็นโทนหวานกลางๆนะ และในส่วนของตอนกลางเนี่ยก็จะมีกลิ่นเค้กเบาๆ และตัวนี้ที่เขาส่งมาให้เนี่ยเป็น nic หกนะ ซึ่งมีความอิ่ม nic ที่ดีมากทำ nic ออกมาได้ค่อนข้างเต็มเลยทีเดียว และถ้าเกิดเทียบขนม nic หกด้วยกันแล้วเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างดูดง่ายกว่าตัวอื่นๆด้วยซ้ำพอทำการเวฟสัก สามสี่ คำแล้วเนี่ยความหวานของเจ้าตัวนี้เนี่ยเข้าไปติดลิ้นเลยทีเดียวโอเคผมก็จะมาสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะตัวนี้เนี่ยในส่วนของตอนต้นเนี่ยก็จะเป็นฝอยทองเลยซึ่งเป็นฝอยทองที่ค่อนข้างหวานนะหวานปกติเหมือนตอนที่เรากินฝอยทองจริงๆอ่ะและในช่วงกลางเนี่ยก็จะมีกลิ่นเค้กเบาๆนะครับผมถ้าเทียบกับรสชาติของจริงแล้วเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างใกล้เคียงมากเลยทีเดียวในส่วนของรสชาติเนี่ยผมให้อยู่ที่ แปดจุดห้า เต็มสิบนะซึ่งโคตรเหมือนอ่ะเหมือนเลยอ่ะและในส่วนของความหวานเนี่ยด้วยความที่มันเป็นฝอยทองนะครับผมความหวานจะอยู่ที่ห้าเต็มสิบในส่วนของ nic เนี่ย nic เขามีให้เลือกหลายแบบนะแล้วแต่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยแต่ตัวที่รีวิวตัวนี้เนี่ยเป็น nic หกนะ nic หกตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วเนี่ยค่อนข้างดูดง่ายกว่าตัวอื่นด้วยซ้ำแต่ในส่วนของการอิ่ม nic เนี่ยทำได้ค่อนข้างเท่าเทียมกับ nic หกทั่วไปเลยและในเรื่องของควันเนี่ย วี จี ที่ให้มาเจ็ดสิบเนี่ยควันเยอะชี้หายพวกวัยรุ่นสายควันเนี่ยไม่ต้องห่วงกันเลยถ้าถามว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับใครบ้างนะก็จะเหมาะกับแนวสายขนมแบบเต็มๆเลยแล้วตัวนี้เนี่ยถ้ายิ่งใครชื่นชอบขนมไทยด้วยแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดเลยทีเดียวถ้าเทียบความใกล้เคียงกับของจริงเนี่ยใกล้เคียงแบบสัสๆอะเอาล่ะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Street New Vintage นะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยและส่วนใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้เนี่ยผมก็มีแจกให้หนึ่งรางวัลนะเพียงแค่แชร์คลิปนี้เนี่ยไปยังกลุ่มบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆที่คุณอยู่ จากนั้นเนี่ยแคปหน้าจอมาร่วมเล่นเกมที่เพจสากกระเบือยันเรือบินผมจะเขียนแคปชั่นไว้ว่าเค้กฝอยทองอย่าลืมไปร่วมเล่นเกมกันเยอะๆนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Madam Vape ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย